ค่ะวันนี้นะคะคุณครูเอ๋จะมาสอนเด็กๆนะคะ เขียน Happy New Year ค่ะ แล้วก็จะมาสอนเด็กๆวาดภาพกล่องของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกล่องของขวัญก่อนนะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ เด็กๆลองวาดตามคุณครูนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่โบให้กล่องของขวัญแล้วหน่อย มีริบบิ้น อ่า แล้วก็มีโบเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ประกบกัน แค่นี้เองค่ะเด็กๆ อยากให้กล่องของขวัญมีลาย เด็กๆจะใส่ลายอะไรก็ได้นะ ครูเอ๋ขอเป็นลายวงกลมแล้วกันเนาะ กระดาษของขวัญครูเอ๋มีลายเป็นวงกลม ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกเขียนคำภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนเองนะคะ ใครเขียนไม่ได้ก็ลองให้ผู้ปกครองจับมือเขียนนะคะ เริ่มจากตัว H A P P Y อ่านว่า happy happy new N E W อ่านว่า new ค่ะ ต่อไป year Y E A R อ่า Happy New Year เด็กๆลองฝึกเขียนนะคะ แล้วก็ลองฝึกอ่านนะคะ อ่านอีกครั้งนะคะ Happy New Year อ่า ใครฝึกเขียนและฝึกอ่านแล้วให้เด็กๆระบายสีกล่องของขวัญให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วถ่ายรูปคู่ผลงาน มาส่งคุณครูด้วยนะ และนี่ก็คือผลงานของคุณครูเอค่ะ เด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อด้วยนะคะ